จังหวัดหนองคาย อัญเชิญองค์เจ้าปู่ย่า คณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าจังหวัดหนองคาย สมัยที่ 74/2568 จัดงานฉลองสมโภชองค์เจ้าปู่ย่าหนองคาย นำองค์เจ้าปู่ย่าแห่รอบเมือง ปีนี้มีขบวนแห่สิงโต หล่อโก้ และแปดเซียนร่วมด้วย เมื่อช่วงเช้าวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ที่ศาลเจ้าปู่ย่าหนองคาย อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย นายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีอัญเชิญองค์เจ้าปู่ย่า เทพเจ้า เทพธิดา ออกจากศาลเจ้าปู่ย่าหนองคาย พร้อมด้วยบรรดาเซียนต่างๆ ขึ้นรถแห่รอบเมือง ไปตามถนนประจักษ์ศิลปาคม และถนนมีชัย ผ่านร้านต่างๆ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีทั้งหลาย และให้การค้าขายเจริญรุ่งเรือง ก่อนอัญเชิญไปประทับที่ศาลเจ้าชั่วคราวบริเวณโรงเรียนฮั่วเขียวกงฮัก หรือโรงเรียนจีนกลางเมืองหนองคาย เพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ โดยมีนายไพฑูรย์มหาชื่นใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พลตำรวจตรีอรรถชนช่วงงาม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย นายวุฒิไกรช่างเหล็ก นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย นายอรรถพรภักดีสุจริต นายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย และคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าจังหวัดหนองคาย หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ภาครัฐ เอกชน พ่อค้าและประชาชนทั่วไป ร่วมกันอัญเชิญองค์เจ้าปู่ย่าอย่างพร้อมเพรียง งานนี้จัดขึ้นเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวหนองคาย ชาวไทยเชื้อสายจีน ตามจารีตประเพณีอันดีงาม ที่ชาวไทยเชื้อสายจีน ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ โดยมีการจัดงานระหว่างวันที่ 20 พฤศจิกายน ถึง 29 พฤศจิกายน 2568 รวม 10 วัน 10 คืน ซึ่งในปีนี้ทางคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่า ได้ให้มีการลดขบวนแห่ให้มีความเหมาะสม เหลือเพียงสิงโต หล่อโก้ และแปดเซียน ส่วนในตอนเย็นก็จะมีการแสดงอุปรากรจีนให้ได้ชมตลอดการจัดงาน
ธุรกิจรุ่งเรืองนะครับเจริญในหน้าที่นะครับมีความสุข นะครับเลขานุการท่านนายกรัฐมนตรีเมืองหนองคายอัญเชิญองค์ไฉสิงเอี๊ยะครับ ครับ ขบวนนะครับก็จะเคลื่อนลงไป